สวัสดีค่ะฟอร์ดแต่ง
สวัสดีครับ
by แอนค่ะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้นะคะ เราได้มาส่งมอบรถนะคะ พี่พงศกรนั่นเองนะคะคันนี้เลยเป็นเอเวอเรสต์นี่ค่ะเจ้าของรถนะคะเสื้อสีแดงนี่เลยนะคะหล่อมากๆเลยนะคะ
ครับ
คู่กับรถเหมาะกับรถมากๆเลยทีเดียวอ่าพี่พงศกรโอนจองออนไลน์
ครับจองออนไลน์ฮะ
จองออนไลน์เนาะก็คือปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะยืนยันให้ลูกค้า
ครับ ครับผมปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เออถ้าสมมติว่ามีลูกค้าจะมาซื้อรถอีกหนึ่งคัน หรือเป็นเพื่อนพี่หรือ หรือเป็นคนอื่นที่เขาอยากได้รถเหมือนกันพี่จะแนะนำเขายังไงดี
ก็แนะนำไว้ใจได้ครับ
อ่ะได้ค่ะ
ครับ แล้วก็
ค่ะ
ของแถมเอ่อของแถมจริงทุกอย่างครับ
ค่ะ
ไม่ได้โกหกครับ <laughs> เชื่อใจได้ครับครับ
<laughs> ได้จริงได้รับจริง
ได้รับจริงได้รับรถจริงครับ
อ่า แล้วก็เงินดาวน์ก็ออนไลน์เหมือนกัน
ครับผม
เออเงินดาวน์ออนไลน์แล้ว
เอินดาวก็ออนไลน์เชื่อถือได้ครับ
เออ ค่ะถ้าสมมุติมีคะแนนสักสิบคะแนนพี่จะให้คะแนนประมาณเท่าไหร่คะ
ให้เต็มสิบเลยครับ
เออขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆ
ครับ